แม่ค้าให้ชิมฟรีเลยเว้ยเฮ้ยกล้าท้าเราก็ต้องกล้าพิสูจน์
จริง
ความยาวเท่าแขนผมเลยเกินด้วยฟินจริงๆต้องไปโดน อืมดูสิคุณผู้ชม
ได้ยังไง
ต้องชิมเลย
อ่ะกิน
หน้าตานะครับ
มาจอยมา
หน้าตาสวยมาก ข้าวเหนียวมะม่วงแม่อารี
นี่เขาให้ชิมก่อนเลย
สีน่าทานมากเลยครับหอมอ่ะ เราก็มาอยู่ที่นี่เลยครับผมก็คือตลาดโต้รุ่งของหัวหินนะครับก็จะมีร้านรวงเยอะแยะมากมายเราจะมาซื้อกับข้าวไปกินกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีร้านอะไรน่ากินน่าทานบ้างตามมาเลยครับผมไข่ปลาหมึกทอดอีกหนึ่งของกินที่ผมชอบมากเลยคุณพี่ครับไข่ไข่ไงครับพี่ไข่ปลาหมึกทอดห้าสิบกับหนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อยไปเลยแล้วมีอันนี้ด้วยนะเฟรนช์ฟรายชีสนะครับซึ่งมีคนหลังกล้องอยากทานผมไม่ได้อยากทานนะ <laughs> งั้นเอานี้ด้วยครับพี่เอาเฟรนช์ฟรายชีสครับผม เอาชีสเยอะๆครับผม ร้านคุณพี่เขาน่าทานมากเลยชื่อร้านปลาไข่ทอดนะครับอ่าอยู่ใกล้ๆกับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับของตลาดโต้รุ่งหัวหินฟินจริงๆต้องไปโดน อืมดูสิคุณผู้ชม น้ำจิ้มแบบ
แก
<coughs> ต้องชิมเลย
ได้ยังไง อ่ะถอดหน้ากากแล้วนะ
นะ อืม
มันคืออะไรอ่ะ
อืม อร่อย น้ำจิ้มแซ่บมากเลยไข่ปลานี่นึบนับนึบนับนึบนับนะน่าทานมากแนะนำเลยนะครับร้านคุณพี่เลยคุณพี่คนสวยไปต่อครับ
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
เออว่ะใส่ตังก่อนเอาใส่ถุง อะไรพี่ เวลาเราเดินเนี่ยเราก็จะความรู้สึกร่างกายเราเผาผลาญเนาะ วิมาเจออันนี้ ข้าวเหนียวมะม่วงแม่อาลีในตลาดโต้รุ่งหัวหิน ขายไงครับคุณพี่ ชุดละห้าสิบบาทเอาชุดหนึ่งพี่เดี๋ยวจะชิมตรงนี้เลยครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับผมมาแล้วเนี่ยก็อุดหนุนคนไทยด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวลองลองชิมอันนี้ก่อนเลย
อยู่บ้าน
นี่สังเกตจากป้ายเนี่ย ป้ายเนี่ยน่าจะเก่าแก่มากเลยนะน่า น่าตกทอดมาถึงรุ่นลูกแล้วนะครับน่า
ไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ
กินเลยนี่ นี่มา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 
อ่ะกินก่อนค่ะ
มาดูกันมาดูกันมาดูกันนี่
กินก่อนค่ะ
หน้าตานะครับ
มาจอยมา
หน้าตาสวยมากสวยเลยสวยเลยนะครับ
เออ
ของข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมะม่วงแม่อารี
เป็นไงคะ
อืมอร่อย
อืม
อร่อยมาก
好吃好吃吗
อร่อยมากเนาะลองชิมดูสิ
好吃
กำลังกำลังดีเลย
อืม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกำลังดีแล้วก็
โอ้โหแค่ข้าวเหนียวก็อร่อยแล้วว่า
อืม แล้วก็ ตัวมะม่วง ก็หวานกำลังดีครับ
เออ งั้นไม่ไม่ราดน้ำกะทิคะ
ราดยังครับพี่เอาแล้วแล้วผมขออีกนิดนิดนึงได้ไหมพี่ <laughs> เป็นคนชอบกินกะทิ
ใช่
เป็นคนชอบกินกะทิ นะอืม
มามานี่ต้องช้ำๆอย่างนี้
เจอกะทิฉ่ำๆนะ ฟินอะ โอ้กะทิอร่อยมากเลยอร่อย ทำเองเนี่ยคั้นอยู่ข้างหลังอืม
ฮะกะทิทำเองคั้นอยู่ข้างหลัง
อร่อยมาก เดี๋ยวรออีกสองชุดเดี๋ยวจ่ายเงินด้วยนะไปต่อครับ นำเสนอนะครับร้านรถไฟซีฟู้ดนะครับ นี่ครับ ปิ้งกันให้เห็นสดๆเลยดูดูกุ้งสิ ไม่ใช่ตัวธรรมตัวใหญ่ธรรมดานะตัวใหญ่ ใหญ่
ตัวใหญ่เท่าไหร่คะ
นี่ใหญ่เท่านี้นี่ นี่ใหญ่เท่านี้เลย
นี่นี่เอาแขนเอาแขนพี่เด
เออ เออโอ้ย
อือหือใหญ่เท่าแขนจริงๆ
ความยาวเท่าแขนผมเลยเกินด้วย
โอ้
เกินแขนเลยไปถึงฝ่ามือเลยนี่
จริง กุ้งหนึ่งสองนะคะ
นี่ นี่
อันนี้สองตัวนี้แค่หกร้อยเท่านั้นนะ
สองตัวนี้หกร้อย ถูกมากนะครับถูกมากนะครับไม่แพงเลย
เขาให้ชิมอะไรอะอยากชิมแล้วเนี่ย
แล้วอันนี้อันนี้คืออะไร
กำลังอันนี้เป็นหอยเชลล์ย่างเนยกระเทียม
หอยเชลล์ย่างโรยกระเทียมนะครับ
หอยอะ
แล้วปลาหมึกนี้ขายยังไง
ปลาหมึกโลละอ่าเจ็ดร้อยเพราะเราเป็นหมึกไข่
เป็นหมึกไข่นั่นแสดงว่าเวลาผ่ามาก็จะเป็นไข่ด้วยเห็นไข่เลยเลยใช่ไหมครับอ่ะถ้างั้นเอา
ไข่ทะลักด้วยใช่
นี่แม่ค้าบอกว่าถ้าไม่อร่อยไม่คิดตังค์ เอาสิ เอาสิ
กล้าท้า
เดี๋ยวเราจะบอกตอนแรก
มาน้ำจิ้มสองน้ำจิ้มนี้ต่างกันยังไง
ต่างกันทุ่งว่าความเผ็ดความแซ่บ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มัวจะถาม
ถ้ากลางๆก็คือสีเขียวใช่ไหมอ่ะงั้น
ใช่ใช่
มัวจะถาม
เรากิน กลางๆก่อน
อ่าโอ้ใช่ ฉันจะกินแบบไม่ถอดแมสได้ยังไงงงไปหมด
เออแม่ค้าให้ชิมฟรีเลยเว้ยเฮ้ย
กล้าท้าไงใช่
กล้าท้า เราก็ต้องกล้าพิสูจน์
กล้าท้า ถ้าไม่มี service การ์ดราคาคนไทยรสชาติคนไทยนะ
อืม
นานนานจังอะ
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อยหน่อยอร่อยอร่อย
อะไรหน่อยแปลว่าอะไร
น้ำจิ้มเนี่ย สไตล์คนไทยเลยต่อไปเราชิมน้ำจิ้มสีแดงตัวใหญ่จัง ดูดิแล้วเด้งด้วย
เดี๋ยว
อ่ะเปล่ามือสั่นเพราะหิว <laughs> นี่
อร่อย
ยัง มา
I prefer the green one.
อืม อร่อย
เขียว
มันจะจัดจ้านขึ้นเรียกได้ว่าอร่อยทั้งสองน้ำจิ้มเลยแล้วแต่คนชอบแต่สำหรับใครที่ชอบจัดจ้านแนะนำสีแดงเลย ใช้ได้ครับฝากด้วยนะครับร้านนี้ครับอ่ารถไฟซีฟู้ดอ่า เรียกได้ว่าร้านซีฟู้ดที่นี่เยอะแยะมากมายนะครับ นะ เราเริ่มเปิดประเทศกันแล้วนะก็มีนักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาตินะครับก็ ก็มา มาใช้บริการนะครับ <laughs> Hello where you from? Oh French Bonjour Comment allez-vous? อ่า bien merci <laughs> อ่านี่ชาวชาวฝรั่งเศสนะครับ ครูพักรักจำไม่ใช่หรอกเรียนภาษาฝรั่งเศสมานะครับห้าสิบเอ็ดก็ผ่านแล้วผมอยู่ในเกณฑ์ห้าสิบเอ็ดนะครับอ่า
เพียงแค่ผ่าน
<laughs> อ่าเพียงแค่ผ่านพอ อ่าเกือบตกเกือบตกนะครับเกือบตกซึ่งผมผมผมเข้าใจว่าอร่อยอร่อยทุกร้านแหละครับนะอร่อยทุกร้านนะครับ ที่ขาดไม่ได้ กินข้าวก็ต้องกินหวาน ผมชอบกินมากเลยครับโดยเฉพาะนี่ บัวลอย ดูบัวลอยร้านนี้ครับน่าทานมากเลยบัวลอยไข่หวานและบัวลอยไข่เค็มว่าบัวลอยใส่ไข่คือผมมาชอบกินบัวลอยอยู่แล้วเพราะผมเชื่อว่า บัวลอยเนี่ยจะเป็นอาหารหรือเป็นขนมที่นำโชคลาภมาให้กับตัวของผมเองอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
มันลาบลอยไม่ใช่หรอ
อันนั้นเป็นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับผมอ่ะผมเชื่อว่าเวลาผมได้กินบัวลอยอ่ะผมจะมีโชคลาภ
อ๋อ
นะครับอ่า อ่าเดี๋ยวมาชิมกันครับว่าอร่อยหรือเปล่า
นี่เขาให้ชิมก่อนจะได้
อืม
เอาล่ะ
หอมเชียว
ไหนไม่เห็นมีไข่เลย
สีน่าทานมากเลยครับนี
เขาใส่ไข่มาให้หรือ่ยังคะ
สีน่าทานมากเลย
อันนี้ไงไข่พี่เดชโชว์ไข่หน่อย
อ่านี
พี่เดชโช่ว์ไข่หน่อยค่ะโอ้ยไข่พี่เดชทำไมมีลูกเดียวอะคะ
อ่า ร้อนๆเลยครับสดๆเลย หอมอ่ะ หอม
ระวังนะคะ
ระวังอะไร
ลักษณะแล้วควันพวยพุ่งขนาดนี้
มันจะร้อน
มันจะลวกค่ะ
ต้องเป่าก่อน
รอบแล้ว
มันร้อนในไง
หอม หอมน้ำตาล หอมน้ำตาลแล้วก็หอมกะทิ
เร็วๆค่ะ กินสักที
แค่น้ำแค่น้ำก็อร่อยแล้วอ่ะ
กินเม็ดเข้าไปสักทีสิคะ
ร้อน ถ่วงเวลาอยู่
ถ่วงเวลาเม็ด
อืม อร่อย
เนี่ยมี
อร่อยมากๆเลยครับบัวลอย
มีคนแอบถ่ายด้วยค่ะมีคนแอบถ่ายพี่เดย์ด้วยค่ะ
นะครับ บัวลอยขนมขนมหวานแม่ตับนะครับนี่ เจ้าเก่านะครับมากกว่าสามสิบปีอร่อยจริง
แป้งแป้งเป็นยังไงบ้างคะแป้ง
นะครับ แป้งเหนียวนุ่มน่าจะเป็นสูตรเฉพาะสูตรลับของร้านนี้
อันยองคาเซโย
อร่อยจริงพี่อร่อยจริงหอมแล้วก็หวาน ตลาดโต้รุ่งหัวหิน
กินไม่ไหว
อร่อยอ่ะ ไม่อร่อยธรรมดานะ อร่อย ฮ่าเรียบร้อยครับนี่ก็เป็น ทั้งหมดทั้งมวล นะครับของตลาดโต้รุ่ง ที่หัวหิน นะครับใครแวะมานะครับหัวหินนะครับอย่าลืมนะครับแวะมาที่นี่ด้วยไม่งั้นจะเรียกว่ามาไม่ถึงสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวกับข้าวก่อนแล้วก็จะไปกินกับเดอะแก๊งนะครับและ อี พี หน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์ให้กับเพจต้องไปโดนแล้วก็ YouTube YAMA ด้วยนะครับ YAMA entertainment ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมต้องไปโดนครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม